ครับ สวัสดีครับพบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ทาโร่เพื่อความบันเทิงเช่นเคยนะครับ ย้ำทุกครั้งย้ำเสมอว่าผมดูด้วยความตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลาย อย่าเอาไปตัดสินชีวิตนะครับนะ เพราะนี่คือดวงโดยรวมโดยกว้างไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หากต้องการดูให้แม่นยำมากขึ้นสามารถทักทายมาดูกันส่วนตัวได้ที่ Line ID motto95 ที่ให้ไว้นี้ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผม และการดูดวงดูไพ่ในวันนี้ก็จะเป็นการดูแบบ Pick a Card เลือกไพ่เช่นเคยนะครับ มีไพ่ให้เลือก 3 กองนะครับ กองที่ 1 สีเหลืองหลวงพ่อทันใจ กองที่ 2 สีม่วงหลวงพ่อรวย และกองที่ 3 สีแดงพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อพลังงานที่ตรงที่สุดกับตัวท่าน แต่ถ้ารู้สึกไม่ตรงสามารถทำสมาธิใหม่แล้วเลือกดูกองอื่นได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนหัวข้อในวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรกันก็ไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือเขารู้สึกยังไงกับคุณนะครับณเวลานี้ตอนนี้เลยเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกกับคุณยังไงนะครับ หัวข้อน่าสนใจเช่นเคยคุณขอมาเราจัดให้นะเขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้ คุณที่เลือกไพ่กองที่ 1 คุณได้ไพ่5เหรียญ Five of Pentacles เขามีความยากลำบากใด ๆ หรือไม่แล้วก็5ไม้เท้า Five of Wands มีความชุลมุนอยู่ความวุ่นวายของคนจำนวนมาก แล้วก็7ไม้เท้า Seven of Wands เขาเป็นนักสู้เลือดนักสู้เข้มข้นเขาไม่ยอมอ่อนข้อให้ใครง่ายๆ5ถ้วย Five of Cups แต่บางทีเขาก็มีท้อแท้ท้อถอยท้อใจบ้าง จนกระทั่งอัศวินไม้เท้า จนกระทั่งคุณเข้ามาในชีวิตเขาเอาสิดีไม่ดียังไงเดี๋ยวมาดูกัน สุดยอด 6 ถ้วย Six of Cups คุณเข้ามายื่นน้ำใจไมตรีที่ดีให้เขานะครับ แล้วก็ราชาถ้วย King of Cups เขามองคุณดีมากเลย 7 ดาบ Seven of Swords โอ้โห ไม่ธรรมดา คุณทำให้เขาพ้นทุกข์นะเนี่ย คนเนี้ยWheel of Fortune เขามองคุณเป็นโชคดีของเขาเลยนะครับ และปิดท้ายด้วย 6 ไม้เท้า Six of Wands โอเค พลังงานกองนี้ดีมากกองที่ 1 นะครับ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะ เริ่มจากใบแรกเลยที่ผ่านมาเขาคนนี้ที่คุณนึกถึงเนี่ยนะเขามีปัญหาส่วนตัวไม่เรื่องสุขภาพการงานการเงินหรือเรื่องใดก็แล้วแต่ที่ทำให้ชีวิตเขาค่อนข้างยากลำบาก มีโอกาสมีแนวโน้มสูงที่จะเป็นเรื่องการงานการเงินและการเข้าสังคมพบปะผู้คนอะไรประมาณนี้ ปัญหาที่ทำงานก็ได้ เพราะดูแล้วมีความชุลมุนวุ่นวายเหลือเกิน ดูแล้วเขาจะเจอปัญหาประมาณว่าถูกทรยศหักหลังแทงข้างหลังเลื่อยขาเก้าอี้อะไรประมาณนี้ หรือแม้แต่บางคนอาจถูกแกล้งให้ออกจากงานเป็นไปได้นะครับ พลังงานนี้เป็นพลังงานรวมไม่สามารถตรงทุกท่านนะ ดูเป็นแนวทางพอนะ ถ้าตรงรับไว้ ถ้าไม่ตรงไม่ต้องรับได้สบายๆนะครับ 7ไม้เท้าเขาเป็นยอดนักสู้คนหนึ่ง ไม่ว่าเขาจะโดนกลั่นแกล้งยังไงเจอเหตุการณ์ใดๆมาเจอสถานการณ์หนักหนาแค่ไหนเขาไม่ยอมแพ้ แต่เขาก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งอย่างเราเราท่านๆเนี่ยแหละ ที่เวลาเจออุปสรรคหนักๆรุมเร้าเข้ามาก็มีความท้อแท้ท้อถอยได้ในบางเวลา เขามักจะยึดติดจมอยู่กับอดีตที่ผ่านเลยไปแล้วโดยไม่มองปัจจุบันสักเท่าไหร่จนกระทั่งคุณเข้ามาในชีวิตเขา คุณสองคนได้เจอกัน มันก็เหมือนกับคุณเข้ามาพลิกชีวิตเขาให้ดีขึ้นการเข้ามาของคุณในชีวิตเขานะครับมันอาจจะเกิดขึ้นโดยบังเอิญหรือไม่ก็แล้วแต่แต่เชื่อเถอะว่าความบังเอิญไม่มีอยู่จริงทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้วเพียงแต่ว่าจะเกิดขึ้นกับใครที่ไหนเมื่อไหร่เท่านั้นเอง เมื่อคุณเข้ามาในชีวิตเขาคุณเข้ามามอบความ มีมิตรจิตมิตรใจน้ำใจไมตรีที่ดีให้เขาทำให้เขารู้สึกดีขึ้นได้บ้างว่าเฮ้ย โลกนี้ก็ยังมีคนดีๆอยู่นะอะไรประมาณนี้และเป็นไปได้ด้วยว่าคุณอาจจะเข้ามาแล้วได้ให้ความช่วยเหลือเขาไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็แล้วแต่คุณน่าจะเคยช่วยเหลืออะไรเขาสักอย่างไม่ทางตรงก็ทางอ้อมที่แน่ๆคุณแสดงน้ำใจให้เขาเห็นว่าคนดีๆยังมีอยู่นะทุกคนไม่ได้เลวร้ายหมดอะไรประมาณนี้นะครับคุณดูดีในสายตาเขามาก ถ้าคุณอายุมากกว่าเขาเขาจะมองคุณเป็นผู้ใหญ่ใจดีแต่ถ้าอายุรุ่นราวคราวเดียวกันหรือเป็นอ่อนแก่กว่ากันไม่เท่าไหร่เอาจริงๆอายุไม่ใช่เรื่องสำคัญสักเท่าไหร่แต่เขาจะมองคุณแบบยกย่องเทิดทูนประมาณนี้นะครับยิ่งถ้าเป็นผู้ใหญ่กว่าจะยิ่งมองดีมากเลยว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีจริงๆแต่ถ้าจะรุ่นไปรุ่นเดียวกันหรือเด็กกว่าก็ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าในสายตาเขาคุณดูมีความเป็นผู้ใหญ่กันแล้วกันดูเป็นมีความเป็นผู้ใหญ่ใจดีช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เมตตาต่อเขาอะไรประมาณนี้เขารู้สึกดีกับคุณมากและอยากตอบแทนบุญคุณของคุณนะครับบางทีคุณอาจจะไม่ได้คิดถึงเรื่องบุญคุณอะไรแต่เขาระลึกพระคุณระลึกบุญคุณของคุณอยู่เสมอที่เข้ามาช่วยให้เขาผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหลายผ่านพ้นปัญหาทั้งหลายได้บางท่านอาจจะช่วยเหลือกันโดยตรงเลยอย่างเช่นช่วยเหลือด้านการเงินช่วยอุปถัมภ์อะไรแบบนี้เขาซาบซึ้งใจคุณมากถ้าเกิดกรณีนี้เกิดขึ้นแต่ถ้าเป็นการช่วยโดยอ้อมเช่นการให้คำแนะนำต่างๆการชี้แนะแนวทางต่างๆเขาก็ยังซาบซึ้งใจในน้ำจิตน้ำใจของคุณที่อุตส่าห์มีเมตตาเข้ามาชี้แนะชี้ทางสว่างให้เขาจนทำให้เขาพ้นจากปัญหาได้เมื่อเขาพ้นจากปัญหาแล้วทุกครั้งที่เขามีการเจริญเติบโตใดๆเขาจะนึกถึงคุณเป็นคนแรกๆว่าคุณคือคนสำคัญที่ทำให้ชีวิตเขาลืมตาอ้าปากได้อีกครั้งประมาณนี้เลยนะครับตรงไม่ตรงลองดูนะถ้าตรงรับไว้นะครับเป็นข้อมูลดีๆพลังงานดีๆถ้ารู้สึกไม่ตรงทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้ที่แน่ๆเขารู้สึกดีกับคุณมาก ประทับใจคุณมากในบางกรณีบางรายถึงกับซาบซึ้งน้ำใจซาบซึ้งพระคุณประมาณนี้เลยเขารู้สึกว่าโชคดีจังเลยที่ได้มาเจอคุณเป็นเรื่องไม่ธรรมดาไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่จะได้มาเจอกันจะด้วยฟ้าลิขิตบุญวาสนาสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่ความบังเอิญไม่มีอยู่ในโลก Wheel of Fortune มาเป็นช่วงโชคดีของคุณและเขาที่ได้มาพบเจอกันเขาก็โชคดีคุณก็โชคดีเขาโชคดีที่คุณเข้ามาช่วยให้เขาผ่านพ้นวิกฤตส่วนคุณก็โชคดีที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้ช่วยเหลือเขาทำให้เขาผ่านวิกฤตได้คุณก็ได้บุญต่อแรงบุญต่อแรงวาสนาเสริมบารมีให้มากขึ้นเพิ่มมากขึ้นไปอีกนับว่าโชคดีด้วยกันทั้งคู่ คุณช่วยเขา เขาได้พ้นอุปสรรค คุณก็ได้บุญนะครับ ถือว่าเป็นโชคดีของทั้งคู่ที่ได้มีโอกาสมาเจอกัน เขารู้สึกดีกับคุณมาก ยกย่องนับถือคุณมาก และในระยะยาวบอกได้เลยว่ากับคนคนนี้ ถ้าคุณมีธุระอะไรให้เขาช่วยเหลือหรือว่าอาจจะต้องการขอแรงอะไรสักอย่าง หรือแม้แต่การไหว้วานใด ๆ เขาจะกระวีกระวาดยินดีทำให้คุณเรียกว่าทันทีถ้าติดขัดอะไรอยู่ก็จะต้องมาให้เร็วที่สุด มาหาคุณมาพบคุณให้เร็วที่สุด หรือถ้ามาไม่ได้ก็จะต้องแสดงออกด้วยวิธีใด ๆ สักอย่างที่ให้คุณรู้ว่าเขาพร้อม standby เพื่อคุณเลยนะ ขอเพียงคุณเอ่ยปากถ้าวันใดคุณเดือดร้อนบ้าง เขายินดีช่วยคุณเต็มที่ และกับคนคนนี้หากมีโอกาสพัฒนามาเป็นคนที่เกี่ยวข้องกันทางสายงานนะเด่นมาก การสายงานการพัฒนาตนเองอะไรแบบนี้ จะเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี หรือเป็นบริวารที่ดีก็ได้ ในกรณีที่คุณสถานะสูงกว่าเขา ถ้าเขาเข้ามาเป็นบริวารคุณคนคนนี้ไว้ใจได้เชื่อมือได้ และเขาจะไม่ทรยศหักหลังคุณโดยเด็ดขาด แต่ถ้าสถานะพอๆกันสามารถเป็นหุ้นส่วนกันได้ หรือถ้าเขาสถานะสูงกว่าคุณ นั่นแปลว่าโชคเข้าข้างคุณมาก เหมือนราชสีห์กับหนูที่คุณเปรียบเสมือนหนูตัวเล็ก ๆ ที่ได้ไปช่วยราชสีห์เอาไว้ให้รอดพ้นจากอันตราย ทีนี้เขาก็จะซาบซึ้งคุณมาก ลองนึกภาพตามนะครับ ประมาณนี้ กับคนคนนี้ไม่ว่าจะเป็นใครสถานะใดก็แล้วแต่จะเกื้อกูลกันได้อย่างดีในระยะยาวเลย ประสบความสำเร็จร่วมกันได้ หรือต่างคนต่างประสบความสำเร็จในสายงานสาขาของตัวเอง แล้วมีความเป็นกัลยาณมิตรต่างคนต่างยินดีให้กันและกันก็เป็นไปได้นะครับ 1นะเกี่ยวข้องโดยตรง 2 เกี่ยวข้องโดยอ้อม แต่มีความยินดีร่วมกันแน่นอนในระยะยาวนะครับ ประมาณนี้คุณกองที่ 1 เขารู้สึกดีกับคุณมากๆดังกล่าวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อกอง 2 กันเลยครับไป โอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่2นะครับกับการดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิง Pick a Card ในวันนี้ในหัวข้อ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกกับคุณอย่างไรนะ เวลานี้ตอนนี้เลยนะครับ หัวข้อน่าสนใจอีกเช่นเคย คุณขอมาเราจัดให้นะ เขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้ คุณที่เลือกไพ่กองที่ 2 คุณได้ไพ่8ดาบ Eight of Swords ไม่ต้องกลัวดาบเป็นพลังงานฝั่งเขา เขาเจอปัญหามา9ไม้เท้า Nine of Wands ปัญหาค่อนข้างหนักเลยนะครับในฝั่งเขานะ แล้วก็ 5 ดาบ Five of Swords เขาอาจจะตัดสินใจทำบางอย่างเพื่อให้ผ่านเหตุการณ์นั้นไปได้ ผ่านพ้นมรสุมชีวิตไปได้ ราชินีดาบ Queen of Swords เขามองคุณแข็งแกร่งมาก เอ้ย เดี๋ยวมาขยายความกันว่าแข็งแกร่งยังไง The Fool คุณเป็นราชินีดาบที่มีความสุขล้านลาในคนเดียวกันช่างเหลือเชื่อจริงๆ โอ้โหสองบุคลิกหรือเปล่า The Magician นั่นไง มันช่างเหลือเชื่อที่ราชินีดาบมีความเป็น The Fool ด้วย เรียกว่าอาจจะเป็น2คนในร่างเดียวคน2บุคลิกหรือเปล่า แต่อันนี้ไม่ใช่ไม่ดีนะ ดีครับมองในแง่ดี The Magician ออกมาเป็นเรื่องดีแน่นอน Strength เขานับถือคุณมาก เขายอมคุณมากเลยบอกเลย เดี๋ยวมาขยายความกันนะ 4ถ้วย Four of Cups บางทีคุณอาจจะดูดื้อในสายตาเขา แต่เขาก็เข้าใจได้ว่าเป็นบุคลิกลักษณะของคุณ1ดาบ Ace of Swords คุณเป็นคนแน่วแน่จริงจัง แล้วก็ Justice คุณเป็นคนตรงไปตรงมานิยมความถูกต้องทุกอย่างต้องถูกต้อง perfect ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวมาขยายความกันคุณกองที่ 2 นะ เขารู้สึกกับคุณยังไงตอนนี้คุณกองที่ 2 เริ่มจากพลังงานฝั่งเขาใบแรกชัดเจนมากนะ8ดาบเนี่ยคนคนนี้เคยอมทุกข์ประสบเคราะห์กรรมบางอย่างเรียกว่าอาจจะชดใช้กรรมส่วนตัวอยู่ มีความยากลำบากในชีวิตมืดมนมืดไปหมดมืด8ด้านทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จอะไรทำนองนี้เรียกว่าขยับตัวไปทางไหนก็ยากลำบากไปซะทุกอย่าง เขารู้สึกท้อแท้ในชีวิตมากก่อนที่จะได้เจอคุณนะครับ คนคนนี้พื้นเพความเป็นมาค่อนข้างลำบาก ไม่ว่าจะลำบากมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว หรือว่าอาจจะตัดสินใจผิดพลาดทำให้ชีวิตไปตกที่นั่งลำบากเป็นไปได้นะครับ เพราะคนเราบางทีตัดสินใจผิดนิดเดียวชีวิตเปลี่ยนเลยนะ คนคนนี้กำลังท้อแท้ใจกำลังคิดว่าจะละทิ้งสิ่งที่กำลังทำละทิ้งความพยายามท้อใจมาก ดูเขาเป็นคนเคยมีไฟเคยมีเป้าหมาย เคยมี passion บางอย่าง แต่เขากำลังจะละทิ้งความมุ่งมั่นของเขา เพราะเขาเริ่มท้อใจแล้วแต่ว่าพอคุณเข้ามาคุณมาเป็นกำลังใจกำลังกายให้เขามาเสริมกำลังให้เขาเป็นอย่างดี ความราชินีดาบของคุณคุณแกร่งคุณเก่ง คุณแน่วแน่ คุณดูเป็นบุคคลต้นแบบได้ คุณเข้ามาให้กำลังใจเขาในเบื้องต้น และในบางท่านอาจจะมีโอกาสที่มีโอกาสจะลงแรงลงทุนช่วยกันด้วยซ้ำบางท่านอาจจะได้ให้การอุปถัมภ์กันบ้างตามกำลัง หรือให้ความช่วยเหลือเป็นสิ่งของหรือคำปรึกษาใดๆก็แล้วแต่ที่แน่ๆคุณดูแข็งแกร่งดูเข้มแข็งเด็ดขาดในสายตาเขา แต่คุณก็มีมุมที่น่ารักดูเป็นกันเองสบายๆดูผ่อนคลายอย่างเหลือเชื่อ เขาค่อนข้างประหลาดใจและค่อนข้างทึ่งว่าคุณเนี่ยนะราชินีดาบเนี่ยนะจะมีความเป็น The Fool ในคนเดียวกันได้ บุคลิกด้านหนึ่งดูแข็งแกร่งดูเด็ดขาด แต่อีกด้านก็ดูร่าเริงบันเทิงใจได้ผ่อนคลายสุดๆไปเลย เรียกว่าคุณมีสองด้านให้เขาเห็น เขารู้สึกประหลาดใจปนประทับใจมากที่ได้เจอคุณนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่ได้เจอกันจนวันนี้เขายังคงประทับใจอยู่เสมอ ปนประหลาดใจว่าคนลักษณะอย่างคุณนี่ก็ดีนะ มีความเก่งในตัวเองแล้วก็ยังมีความสุขได้ด้วยตัวเองอีกด้วย เขามองคุณเป็นบุคคลต้นแบบ และมีโอกาสเป็นไปได้ว่าคุณน่ะจะถูกเขามองด้วยสายตาที่นับถือเหมือนกับมองคุณเป็นอาจารย์ มองคุณเป็นต้นแบบ มองคุณเป็น master มองคุณเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เรียกว่าเขาอยากทำได้อย่างคุณน่ะเขาอยากทำได้อย่างคุณ เขาอาจจะเรียนรู้หลาย ๆ อย่างจากคุณ พยายามดูว่าคุณทำอะไรยังไง ครูพักลักจำอะไรแบบนี้ หรือบางคนกล้าๆหน่อยก็อาจจะถามคุณตรงๆ มาขอ ความรู้คุณตรงๆแบบนี้เป็นไปได้ซึ่งคุณก็ยินดีให้ความรู้เขายิ่งทำให้เขาเคารพคุณมากขึ้นไปอีกที่คุณไม่หวงวิชาคุณไม่หวงวิชาคุณมีให้ความเป็นกันเองมากมายถึงคุณจะดูมีความดุนะมีความดุมีความเด็ดขาดในบุคลิกภาพส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งคุณก็มีด้านใจดีทำให้เขาเคารพคุณเรียกว่าคุณมีทั้งพระเดชและพระคุณให้กับเขาทำให้เขาเคารพนับถือคุณมากบอกเลยคนนี้มาในแนวเคารพนับถือ ถ้าถามว่าจะมีใจให้กันไหมอะไรไหมกองนี้ไม่เด่นนะครับบอกไว้ก่อนเลยว่าพลังงานความรักแบบชู้สาวแบบคู่รักไม่เด่นไม่มีเลยแต่เขาเคารพคุณมากเคารพคุณมากๆดูคุณเป็นต้นแบบอยากทำได้แบบคุณอะไรแบบนี้ บางทีเขาอาจจะดื้อบ้างหรือคุณเองที่ดื้อพลังงานสลับฝั่งกันได้เพราะต่างคนต่างก็มีความคิดเป็นของตัวเองโดยเฉพาะฝั่งคุณนั่นแหละที่ค่อนข้างจะหัวแข็งเป็นทุนเดิมอยู่แล้วด้วยความเป็นราชินีดาบนะครับแต่เขาก็ยังเคารพคุณอยู่ดีเพราะว่าในที่สุดแล้วเวลาคุณแนะนำอะไรออกมาเนี่ยคำแนะนำของคุณทุกอย่างมันนำไปใช้ได้จริง บางคำแนะนำมาดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้หรือเป็นไปได้ยากแต่พอลองเอาไปประยุกต์ใช้เอาไปปฏิบัติตามคำแนะนำของคุณมันสำเร็จมัน work มันใช้ได้คำแนะนำของคุณใช้การได้แทบจะทุกสถานการณ์ที่เขาประสบพบเจอมาประมาณนี้ และข้อดีสุดๆของคุณที่เป็นใบปิดวันนี้ก็คือคุณยึดหลักความถูกต้องคุณมีความยุติธรรมอะไรที่ไม่ถูกไม่ควรคุณจะไม่ทำอะไรที่ไม่ถูกไม่ควรคุณจะยอมรับไม่ได้คุณจะสู้หัวชนฝาเลยเพื่อให้ได้ความถูกต้องมาอันนี้ก็เป็นคุณลักษณะคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งของคุณที่เขาประทับใจและนับถือคุณมากทั้งเก่งทั้งแกร่งเป็นต้นแบบที่ดีได้แล้วยังรักความยุติธรรมรักความถูกต้องอีกโอ้โหอะไรจะ perfect ขนาดนี้นี่จริงๆนะอันนี้ก็ว่าไปตามหน้าไพ่นะครับพลังงานมาแบบนี้เราก็ถ่ายไปตามนี้นะคุณกองที่2นะเขารู้สึกกับคุณยังไงก็ดังกล่าวเลยนะทวนนะหนึ่งนะ ยกย่องชื่นชมคุณมากแล้วก็มีความยำเกรงบางแง่มุมในบางเวลาก็มองว่าคุณดุแต่คุณก็มีความใจดีชัดๆเลยแล้วก็ที่สำคัญคือคุณเป็นบุคคลต้นแบบของเขาเขาให้ความเคารพคุณเขายอมคุณเขาอยากจะทำอะไรได้หลายๆอย่างแบบคุณและเขานับถือในความเที่ยงตรงยุติธรรมของคุณประมาณนี้คุณกองที่2นะรักษาตัวตนของคุณไว้ให้ดีบุคคลลักษณะนี้หายากในยุคปัจจุบันนะครับที่ต่างคนก็ต้องต่างเอาตัวรอดบางทีคุณสมบัติต่างๆเหล่านี้มักจะกระจายอยู่ในหลายๆคนคนนั้นมีดีอย่างนี้มีข้อด้อยสลับกันไปดีบ้างด้อยบ้างสลับกันไปแต่ข้อดีเด่นๆแบบนี้รวมอยู่ในคุณคนเดียวรักษาพลังงานเหล่านี้ไว้ให้ดีเขารู้สึกกับคุณดังกล่าวประทับใจคุณมากและเคารพคุณมากนะครับคุณกองที่2โอเคครับเดี๋ยวไปต่อกอง3กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่3นะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซี Pick a Card เพื่อความบันเทิงวันนี้ในหัวข้อเขารู้สึกยังไงกับคุณนะเขารู้สึกกับคุณอย่างไรนะเวลานี้ตอนนี้เลยนะเขารู้สึกยังไงกับคุณนะครับคุณที่เลือกไพ่กองที่3คุณได้ไพ่ 3 ดาบ Three of Swords ไม่ต้องกลัวดาบนะครับ แล้วก็ 4 ดาบ โอ้โห 3 ดาบ 4 ดาบมาคู่กันเลย Four of Swords ไม่ต้องกลัวดาบ ดูแล้วเป็นฝั่งเขาเป็นเรื่องความเครียดความเจ็บปวดใจอะไรของเขาก็ว่าไปเดี๋ยวมาขยายความให้ 10 ดาบ Ten of Swords ชัดเจนเลย คนคนนี้ผิดหวังมา แล้วเขาก็มาเจอคุณ 10 ถ้วย Ten of Cups เขารู้สึกคุ้นเคยกับคุณเหมือนคนในครอบครัว ในเบื้องต้นเขามองคุณดีมากเลยนะ10 ถ้วยมาขนาดนี้ แถมมี2ถ้วย <laughs> โอ้ไม่ธรรมดา นอกจากจะรู้สึกเหมือนคนในครอบครัวแล้ว ยังมีแอบชอบแวบๆนะ2ถ้วยนะมีความแอบชอบแวบๆเอ้ยคนนี้ไม่ธรรมดา แล้วก็ The Empress เขามองคุณในแบบยกย่องมากๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงดูได้หมดนี่คือพลังงานรวมนะครับนะถ้าคุณผู้ชายมาดูสลับฝั่งได้ Empress นะเป็นตัวคุณได้ The Hierophant เขาเชื่อว่านี่คือบุญวาสนาพรหมลิขิตหรืออะไรก็แล้วแต่ที่นำพาให้มาเจอกันนะ แล้วก็ The Devil ในบางแวบๆเขามีความเสน่หาคุณอยู่บ้างThe Hermit แต่เขาก็ยังยับยั้งชั่งใจได้นะครับเดี๋ยวมาขยายความกันปิดท้ายด้วยสุดยอด 4 ไม้เท้า Four of Wands ทำเป็นเล่นไปคู่นี้คนนี้กับคุณมีโอกาสจะคบหากันยาวๆนะเนี่ยมีโอกาสพัฒนาเป็นคู่รักได้ด้วยแต่ก็ไม่ทุกคนไม่ทุกคู่เพราะนี่คือดวงรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับมาขยายความกัน เขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้บอกเลยว่าคนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้นะ คนคนนี้มีความผิดหวังมาเจ็บช้ำมามีความเจ็บปวดใจมาอกหักผิดหวังเจอรักสามเศร้ามาหรือว่าถูกหักหลังมาอะไรแบบนี้หรือแม้แต่ไม่ใช่ปัญหาความรักแต่เป็นปัญหาเจ็บปวดใจอย่างอื่นที่มันทิ่มแทงใจเขาและเขาก็มีความวิตกกังวลความเครียดความเสียสุขภาพจิตอะไรมานานแสนนานเรียกว่าก่อนจะมาเจอคุณเนี่ยเขาเจอวิบากมาหนักหนักมากๆเลยจนกระทั่งได้มาเจอคุณเขารู้สึกว่า ทำไมคุ้นเคยกับคุณจังเลยรู้สึกว่าคุณนี่ดูคุ้นเคยจังแม้จะเจอกันครั้งแรกหรืออะไรก็แล้วแต่นะจะเจอกันใหม่ๆแต่มันรู้สึกคุ้นเคยมากคุ้นเคยเหมือนกับราวกับว่าเป็นคนในครอบครัวเดียวกันประมาณนั้นเลยแล้วเขาก็ยังรู้สึกแวบๆรู้สึกชอบคุณแวบๆในเชิงคู่รักด้วยในเชิงสองถ้วยเชิงคู่รักนะครับแม้จะเริ่มต้นยังไม่ได้สนิทสนมอะไรกันมากมายแต่เขาแอบชอบคุณนะเริ่มจากความรู้สึกเหมือนคนในครอบครัวความคุ้นเคยคุ้นหน้าคุ้นตายังบอกไม่ถูกและมีความชอบในตัวคุณด้วยมีความแอบชอบนะเริ่มต้นแอบชอบแต่จะไปต่อได้ไหมมาดูกันนะ เขายกย่องคุณมากในสายตาเขาคุณเป็นคนที่อยู่ในระดับ Empress ราชินีจักรพรรดินีแบบนี้เลยนะครับถ้าคุณผู้ชายมาดูสลับพลังงานเป็นตัวคุณได้ไม่ต้องไปแยกชายหญิงนี่คือพลังงานรวมนะย้ำนะ Empress นี่ก็คือคนที่ดูเพียบพร้อมดูดีมีเสน่ห์ดูมีพร้อมทุกอย่างแทบจะไม่ขาดอะไรในชีวิตเรียกว่าอยู่ได้ด้วยตนเองมีความสุขความเจริญด้วยตัวเองครบถ้วนอะไรแบบนี้เขาชื่นชมคุณมากยกย่องคุณมากระดับนี้ไม่ว่าตัวจริงของคุณจะเป็นยังไงก็แล้วแต่แต่ในสายตาเขาชื่นชมคุณมากๆ และเขายังเชื่ออีกด้วยว่าการได้พบกันครั้งนี้ของคุณและเขานะไม่ใช่เรื่องบังเอิญเป็นเรื่องของบุญจัดสรรพรหมลิขิตสวรรค์บันดาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดให้อะไรก็แล้วแต่เขารู้สึกโชคดีจังที่เจอคุณแล้วก็มีความอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์อยากสานสัมพันธ์กับคุณแล้วล่ะคนนี้มาไม่ธรรมดานะกองนี้มีพลังงานของคู่รักมาเกี่ยวข้องสองกองที่แล้วไม่มีกองนี้เด่นชัดในบางอารมณ์บางแวบเขารู้สึกว่าหวามใจเขารู้สึกมีความ อารมณ์แนวตัณหาราคะมีอารมณ์พิศวาสคุณบ้างในบางแวบแต่เขาก็ยังควบคุมตัวเองได้ดียังรู้ จุดยืนของตัวเองดีว่าอะไรควรไม่ควรรู้กาลเทศะรู้ว่าควรวางตัวยังไงรู้ว่าอะไรควรไม่ควรดังกล่าวนะครับเขารู้ดีว่าถ้าทำอะไรรุ่มร่ามกับคุณคุณจะโกรธเอาได้เผลอๆจะเลิกคบเอาด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นต่อให้เขามีความพิศวาสคุณมีความแอบชอบคุณอยู่แต่คนนี้จะไม่ทำอะไรรุ่มร่ามโดยเด็ดขาดเขารู้สึกดีกับคุณมากและเขาจะไม่ทำรุ่มร่ามกับคุณคนนี้สุภาพรู้กาลเทศะมาดี นะครับ ท้ายที่สุดแล้วพลังงานกับคนนี้พลังงานถือว่าค่อนข้างดีดีเลยแหละกับสี่ไม้เท้าตีความอย่างที่หนึ่งนะถ้าไม่ได้คาดหวังจะเป็นคู่อะไรกันนะคนคนนี้จะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีมากๆคบกันได้ยาวๆคุณรู้สึกดีกับเขาเขารู้สึกดีกับคุณต่างคนต่างรู้สึกดีต่อการคบกันได้ยาวๆเป็นเพื่อนกันได้ยาวๆถ้าต่างคนต่างมีคู่แล้วต่างคนต่างมีครอบครัวแล้วก็จะกลายเป็นว่าสองครอบครัวที่เป็นเพื่อนซีเพื่อนสนิทซีย่ำปึกกันแบบนี้แต่ถ้าคุณและเขาต่างคนต่างโสดไม่มีพันธะใดๆจริงๆนะย้ำว่าโสดจริงๆไม่มีพันธะนะจะลองคบกันดูก็ไม่เสียหายความ2ถ้วย10ถ้วยออกมามันคุ้นเคยกันตั้งแต่แรกเห็นแล้วมีบุญสัมพันธ์วาสนาพรหมลิขิตอะไรก็ว่าไปมันเรียกว่าดีตั้งแต่จุดเริ่มต้นแล้วแถมปิดท้ายด้วยสี่ไม้เท้านี่ ถ้าโสดถ้าไม่มีพันธะใดๆแล้วตกลงปลงใจคบกันคุณกับเขามีโอกาสพัฒนาเป็นคู่รักได้หรือถ้าเป็นคู่รักกันแล้วตอนนี้มีโอกาสพัฒนาถึงขั้นแต่งงานความสี่ไม้เท้า การเฉลิมฉลองยินดีพิธีมงคลสมรสแต่งงานทายให้ได้อย่างนี้เลยนะครับตามความหมายไพ่ทาโร่สากลเลยสี่ไม้เท้ามาทายเป็นอย่างอื่นไม่ได้ถ้าไม่ลงเอยแต่งงานกันก็ต้องมีความยินดีร่วมกันไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับถ้าไม่ได้เป็นคู่กันก็จะเป็นกัลยาณมิตรเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมากๆตลอดชีวิต เรียกว่าเป็นเพื่อนที่ดีมากๆคนหนึ่งเลยนะถ้าไม่ใช่คู่แต่ดูแล้วมันจะต้องลงเอยกันจนได้ถ้าต่างคนต่างโสดไม่มีพันธะนะยิ่งเขาผิดหวังมาแบบนี้แล้วถ้าคุณเองก็ไม่มีใครนะดูแลหัวใจกันดีๆเนี่ย10ถ้วย2ถ้วย4ไม้เท้า รอดยากมีโอกาสได้ลงเอยกันสูงมากคู่นี้แต่ก็อย่างว่าแหละนี่คือพลังงานรวมยังไม่อยากจะฟันธงให้ฟินจิกหมอนกันเกินไปเอาเป็นว่านอกจากดวงแล้วให้ดูเหตุการณ์จริงประกอบด้วยนะครับดูดวงดูให้เกิดประโยชน์เอาข้อมูลดีๆรับไว้เป็นกำลังใจรับไว้เป็นข้อมูลอะไรที่ไม่ถูกใจไม่ต้องรับและเหตุการณ์จริงเป็นอย่างไรเอาไปประยุกต์ใช้ ถ้าชีวิตจริงคุณไม่ได้คิดจะลงเอยไม่ได้คิดจะเป็นคู่รักกัน คุณก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ แต่ถ้าคุณเล็งๆกันอยู่แล้ว เขามีความแอบชอบคุณคุณก็ชอบเขาลองคบกันดูมีโอกาสลงเอยกันสูงมากกองนี้ กับคำถามนี้ที่ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกดีกับคุณมาก รู้สึกปิ๊งคุณแอบชอบคุณ อยากลงเอยกับคุณเลยในบางท่านในบางคู่นะครับ ประมาณนี้เลยคุณกองที่ 3 ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ได้ตามอัธยาศัยและกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะครับ ส่วนท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็สามารถทักทายกันมาได้ในเวลาทำการนะเที่ยงวันถึง2ทุ่มโดยประมาณนะครับ ขอบคุณมากๆแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ